ฮัลโหลได้ยินไหมเพื่อน
เฮ้ยชัดแจ๋วชัดแจ๋วว่ะ
แจ๋ว
ปรับหน้ากล้องแบบประเมิน
เออแล้วคุณแล้วคุณหันแล้วคุณหันหันหน้าเข้าเซลฟี่อ่ะ
เดี๋ยวนี้
หันหันเออ
เออแล้วมันก็พูดแบบนักสื่อข่าวดิพูดแบบนักสื่อข่าวดิมึงอย่าอายดิ
เออเออ สวัสดีครับ
และในขณะนี้นะครับผมวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการกินเจวันนี้เราจะมาส่งพระกันนะครับผมเออมึงก็พูดไปแบบ
ให้ให้ให้คุณพูดให้คุณพูด
ไม่ไม่ไม่เราคือห้องส่งเนี่ยเราคือห้องส่งส่วนไอ้กูคือภาคสนาม
เออ ใช่เรา อันนี้บีฟไงบีฟบีฟบีฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องบีบเป็นเราเป็นห้องส่งนะแล้วไอ้กูเป็นภาคสนาม
ได้ยิน
ใช่ใช่อ๋อเราคือห้องส่ง
เดี๋ยวครับได้ยินผมไหมครับ
ได้ยิน
เออคุณทิติวิทย์ครับ
ครับผม
เออชื่อได้ข่าวมาว่าช่วงนี้เรากินเจกันใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับคนอื่นกินแต่ว่าผมอาจจะไม่กินนะครับไม่ชอบกินผักเท่าไหร่
อ๋อ ตอนนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วสินะครับ
น่าจะใช่ครับน่าจะเป็นวันสุดท้ายนะครับผมก็เลยมีการส่งพระกันเกิดขึ้นนะครับผม
เออเออเราเลยต้องมีทีมงาน ส่งไปภาคสนามใช่ไหม
ลงไป
ใช่ครับเลยต้องมีทีมงานภาคสนามนะครับเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศต่างๆมานะครับผม
ครับ เออคุณธีรพงศ์ครับเอ่อทำไมเขาถึงใส่ชุดขาวกันล่ะครับ
เออ ชุดดำมันไม่ดี
นี่เขากำลังทำอะไรเหรอครับช่วยอธิบายได้
กำลังรอ รอทำรอเชิญเชิญพระ เชิญพระ
อ๋อเชิญพระครับเชิญพระ
ใช่ใช่
เอ่อแล้วที่เขาถือถือโคมกันอยู่นี้เขาถืออะไรครับ
ผมไม่ทราบ
ก็คุณคุณลองเข้าไปถามคุณลองเข้าไปถาม
เออช่วย <laughs> ช่วยเข้าไปสอบถาม
ใจเย็นนะเพื่อน เดี๋ยวสวัสดีครับ เอ๊ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีกล้องด้วยสวัสดีกล้องด้วย
เดี๋ยวนี้ เร็วเร็วสายต้องหวัดดีอ่ะ แล้วแล้วลูกชายไปไหน
<laughs> ถ่ายถ่ายลงถ่ายลงเก็บไว้ครับ
แสดงให้เห็นว่านะครับผู้สื่อข่าวกับคนในพื้นที่เขาสนิทกันมากเลยครับ
ค่อนข้างสนิทกัน
ใช่ครับใช่
เพราะว่าก่อนจะรายงานสถานการณ์มึงต้องย้ายไปที่อื่นก่อนนะไอ้สัตว์
เออคุณ คุณช่วยย้ายสถานที่ก่อนได้ไหมครับ
ย้ายไปอยู่ด้านหลังๆอ่ะ
เพื่อที่จะ เออ
มันไม่ได้ยินเสียงเลยเว้ย
เฮ้ยเดินตัดกล้องเหรอ
ถ้าถ้ามึงถือลองถือให้ให้ต้องต้องให้คนถือกล้องใหญ่แล้วก็มีคนแบบถือถือไมโครโฟนลอยอ่ะ
โอ้ยแล้วก็มีแล้วแล้วก็มีเซตไฟอีกคนนึงนะกูบอกเลยไม่กล้าไม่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 กล้ามีใครเดินผ่านอะไอ้เหี้ย
ไอ้น่าจะไม่ค่อยกล้ากล้า เออ ภาพสวยไหมครับจังหวะนี้
ภาพที่สวยมากครับจังหวะนี้เอาแล้วครับ
เอาเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับ
แต่ตอนนี้นะครับผมเกมกำลังขึ้นแล้วและมีการจุดประทัด
ครับโอ้
จังหวะนี้นะครับรถเตะกันได้ดีๆนะครับ
นะครับผม
คุณคุณคุณธีรพงศ์ครับคุณอยากเข้าไปอยู่ในข้างในไหมครับ
อ่าตอนนี้ต้องเป็นเราสามคนที่อธิบายสถานการณ์แล้ว
ใช่ครับผมตอนนี้ต้องเป็นเราสามคนนะครับที่อธิบายสถานการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผม
เอ่อ คุณ คุณเต็นท์ครับ ลดเสียงของไอ้กูลด่วนเลยครับ
ครับผม ลดลดแล้วครับลดแล้วครับไม่ต้องห่วงครับผมไวมากตอนนี้ในห้องส่งผมกำลังปรับเสียงต่างๆครับเพื่อให้เสียงของพวกเราที่อยู่ในห้องส่งเนี่ยดังชัดเจนขึ้นมาเพื่ออธิบายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผม
ใช่ครับผม ตอนนี้ไม่เห็นเกลแล้วครับ
ไม่เห็นเกี่ยวแล้วครับเห็นชัดๆก็ต้องเป็นคนแบกแล้วครับจังหวะนี้
คนแบกก็ไม่เห็นครับเห็นแต่ควัน
ตอนนี้ก็ผลัดเปลี่ยนคนนะครับ
เรากำลังผลัดเปลี่ยนนะครับ เพื่อจะข้ามไปรอบถัดไปนะครับ คุณผู้สื่อข่าวคนนี้เขาเข้าใกล้สถานที่มากนะครับ
โอ้ผู้สื่อข่าวนี้เข้าใกล้มากเลยครับ
เขาเข้าใกล้สถานการณ์
เดินตามเกลเลยแล้วโอ้โห
เรียกได้ว่าตามอย่างติดๆนะครับผม
เขาเดินตามเลยนะครับโอ้โฮเขาเดินตามเลยนะเนี่ย
บางทีเขาทำสเต็ปเท้าตามด้วยพี่
เขา
เดี๋ยวดูดูดู
เขาทักทำอะไรผู้สื่อข่าวคนนี้ไม่ได้นะครับ
เออ
เรียกได้ว่าตอนนี้เพลงของพี่เบิร์ดธงชัยดังขึ้นมาในหัวเลยนะครับหมอกจางๆและควันคล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้นะครับเพราะตอนนี้มองอะไรแทบจะไม่เห็นแล้วนะครับผมหมอกจางๆและควันคล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้
ผู้สื่อข่าวครับเข้าไปถามความรู้สึกของคนที่ถามอยู่ได้ไหมครับ
<chuckles> เข้า เข้า
ว่าโดน
เข้าไปสัมภาษณ์แบบว่า
โดนด่า
กำลัง เขากำลังจะทำงานอยู่ รู้สึกว่าธงเขาไม่เปลี่ยนเลยครับ
ธงเขาจะไม่เปลี่ยนเลยนะครับเหมือนตอนที่เราไปกันเลย
เอาครับ เริ่มผลัดเปลี่ยนแล้วครับ
เมื่อมาเปลี่ยนแล้วอ๋อผู้สื่อข่าวจะเข้าไปเปลี่ยนแล้วครับ
<chuckles>
ผมคนที่จะหามเกี่ยวได้ต้องเป็นคนที่มีร่างกายแข็งแรงพอสมควรนะครับผมเพราะว่าที่ถือๆกันอยู่นี่ไม่ใช่เบาๆนะครับ
ไหล่คุณหักได้เลยนะครับ <chuckles> ครับ จะมีหน่วยจุดนะครับ
ไอเด็กนี้ก็จุดไม่ได้สักทีกูเห็นตั้งนาน
อืม เด็กนะ <laughs> ไอ้บ่าวนี่จุดไม่ได้สักที อ้าวไปแล้ว
น้องน้องเปลี่ยน
ไอ้สามตับ
ครับ
ทูบซะ
อ๋อ คนนี้มาแทนครับ
เอาอันนี้ไม่เคยที่เหรอ
นี่นี่เรียกว่าเป็นผู้ชำนาญการในการจุดประทัดโยนใส่เกลนะครับ
เขาอาจจะม้วนแล้วไงพีท เขาอาจจะม้วนแบบทบเดียวแล้ว
อ๋ออ๋อ
แต่ไอ้บ่าวนั้นได้โยนยังอ่ะ
นึกว่าสาดใส่โยน
บ่าวบ่าวนั้นได้
เออ
จุดไปยัง
โยนยัง
จุดอยู่ตั้งนานแล้วไอ้สามตับ
น่าจะยังไม่ได้โยน